สวัสดีค่ะ เจอกับเยสีคนสวนเนาะวันนี้เราอยู่ที่สวนผักเหมือนเดิมค่ะ จะให้ดูน้องคอสเนาะวันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดวันค่ะ ยี่สิบเจ็ดวันแล้วนี่ค่ะ เธอก็ห่อกันแล้วค่ะ เด็กๆเริ่มห่อแล้วนี่ค่ะ ทุกคนเนาะอีกสามวันก็จะตัดแล้วค่ะ รุ่นนี้เราจะให้เขาอยู่แค่สามสิบวันพอค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เริ่มเริ่มห่อแล้วเนาะอืมนี่ค่ะ สวยงามมากเลยนี่ค่ะ ต้นเขาใหญ่มาก ตัวนี้คือ กอเขาใหญ่ใบสวยเนาะเออมันจะสูงมันจะเป็นทรงกอใหญ่สูงค่ะ คอสรุ่นนี้ปลูกง่ายนะคะ ทุกคนเนี่ยมือใหม่ยายศรีแนะนำให้ปลูกตัวนี้เลยค่ะ นี่ สวยแล้วก็ปลูกง่ายค่ะตัวนี้ ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูฝนค่ะ อันนี้คือผักฤดูฝนหน้าฝน แต่คือโชคดีเนาะเราปลูกในโรงเรือนค่ะเนาะปลูกในโรงเรือนปลูกบนโต๊ะค่ะเนาะเออนี่ค่ะ มันก็จะปลอดภัยในเรื่องของฤดูฝนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจ้าทุกคน